โอ้ย โอ้ยข้อมือเสีย ปวดข้อมือมากครับตอนนี้ เดี๋ยวถอยหลังรถก่อน เจออุปสรรคอันใหญ่หลวง นะครับ มี ทีมงานไหนไม่รู้ครับมา สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดทีมงานตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็ เกี่ยวข้าวอยู่ ใกล้จะหมดแล้วครับใกล้จะหมดแล้ว นะครับ เหลืออีกไม่นาน สามสี่ วันนี้ก็ น่าจะเบาบางลงไปแล้วครับ ตอนนี้ผมต้อง หลบกันก่อนนะพี่น้อง มีขบวน พหายุตาเข้ามาครับ ขบวนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยตายแล้ว ไอ้ละน้อมองเลี้ยวคอยน้อวันนี้น้อ ไม่มองไม่เห็น เจอขบวนมาครับมีรถขบวนมาครับผม โอ้โหสองคันเลย รถกระสอบ รถกระสอบครับเฮ้ยรถกระสอบหรือรถอุ้มมานะ กระสอบเจ็ดสิบกระสอบ มาสองคัน เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นใจเย็น ต้องหลบครับต้องหลบหลบกันก่อน น้ำใจนักกีฬา ให้หลบกันก่อนพี่น้อง โอ้ยกอกระจกไข่รุดแล้ว อ๋อ เอาพ้นแล้ว แต่กระจกผม ไปแล้วโอ้ย มาแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วครับรถใครไม่รู้ น่าจะเป็นรถ ทีมงานบ้านไหนวะเนี่ย ไม่รู้ยิงรถใครไม่รู้นี่ไปอีกหนึ่งคันครับนี่ พี่น้องเอ้ยอ่า อ๋อ อ่ารถทีมงานบารมีพ่อแม่ครับนี่ ไปแล้วนะครับ บารมีพ่อแม่ อันนี้เขายังเป็นรถ รองกระสอบอยู่ เพราะว่าเขาไม่ยอมเปลี่ยนอุ้ม ก็มีหลายเจ้านะครับที่เปลี่ยนอุ้มตอนนี้ เปลี่ยนมาเป็นรถอุ้ม ก็คือ มันสะดวกกว่าครับทุกวันนี้ก็มีแต่ โอ้ยลัดหนูพี่น้องลัดหนู เดี๋ยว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  กลัวร็อกกลัวร็อก เห็นอยู่บ่ เบิ่งหญ้าน้ำเบิ่งหญ้าน้ำ ระวังเพิ่นลอย
ตลาดแห้งมันหมุนไปเลยดิ แต่ว่าคนนี้ไปไปที่นี่นะพ่อนี่
ไหลมาไหลมา มีหูอยู่บ่ พี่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 มันยังพี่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  พี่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 ลัดนี้ลัดนี้ลัดนี้ นี่นี่มันนี่แล้วนี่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 แม่นแม่นนี่ นี่นี่คุบนี่อยู่นี่ คุบลงคุบลง ถือว่า
บ่ดึก
ยิงลุยยิงลุยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันมนหนูอยู่นี่มันมน
มันตลาดแห้งมันหมุนหนูมันบดเต็มไปเลย
นั่นพ่อใหญ่กุมารอีกแล้ว
มันบ่เต็มลงลงเออมันบ่เต็ม
นั่น สุแต่เพื่อนพานตั้งแต่อยู่หน้าเพื่อนแล้ว
ดีเลย
ก็ยังว่ามันหมุน เอ้ย
ตัวน้อย โอ้ยทำนี่ด้วย อันไหนมันตัวหน่อยอยู่มันบ่ได้อู้ตัวใหญ่
<laughs> อันจับได้บัดวัดตัวน้อยดิ
ไปไว้รถเฮาครัว
เออพอดีละ กินขวหนูยาก่อนยายสร้างยังเมื่อ อืม เฮ้ยมีแต่หนูงามๆปีนี้มีแต่รุ่นนี้เลย
ทำนี่นะมันพอดีคอย
ครับ มีแต่เมื่อคืนก็ได้ซ้ำนี่แหละ ว่านตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนุ่มกว่านี้ยักหน่อย โอ้ หนูครับพี่น้องในที่สุดก็เจอเพราะว่าเขาเจ้าเกี่ยวออกเมื่อแล้ว เอ้าไม่ยังมาอีกเนาะบาดนี้ ถอยอีกแล้วผมมานี่ ลากเทเลอร์มาอีกแล้ว มาหลายเถอะเว้ย โอ้ย มันหลายอีหลีรถเกี่ยวนี่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับสามขั้นแล้ว อันนี้เทเลอร์เปล่ามาอีกแล้วนี่ โอ้ย เดี๋ยว ถอยไหมก่อนสัน เฮ้ย ได้หนูแล้วครับตัวหนึ่ง โอ้ยเมื่อย ไล่คุบหนูบางหัน เมื่อยได้ เอาไปสันวิทย์ที่ดอก มา โอ้ย มันหลาย ไหนล่ะ มาแต่แม่ คือบ่เห็นล่ะ มาแล้ว โอ้ แกเข่าอยู่พี่น้อง เตี่ยข้างครับ โอ้ยหาวเลย เข่า ของเอ่อ หน้าร้อยครับไม่ใช่ร้อย อ่าไม่ใช่คนกับบ้านผมเคยผมสิได้ไปเกี่ยวให้เพื่อนล่ะครับแต่พอดี เอาครับหรือภาษาไทยเขาก็เรียกอาเนาะเพิ่นมาขอเกี่ยว ก็เลยบ่เป็นหยังเพิ่นเกี่ยวก็เกี่ยว ผู้เฮา อ่า ก็บ่ต้องมาถากันนะครับ ง่ายแน่พี่น้อง มันก็ง่ายหน่อย ไม่ต้องมาท้ากัน นะครับ เนี่ย เอาจอดนี่ก่อน สิพ่อหนูอีกบ่น้อเนาะ หามาทะลุนกัน
โอ้ยมองว่างมันมีวัดก็ได้ควันก็ได้คุดเก็บไปคุดอยู่
อืม อ่ะลัดบัดนี้พี่น้องมันต้องมีละ สิบ่มีบ่ ให้ละโต นี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่นี่นี่มันลอยออกมานี่ อันนั้นนะ อันนั้นนั่นนั่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ระวังมันลอยออกเฟือง ไปแล้วมันจะลอยออกเฟืองมา ระวังมันลอยออกเฟืองเบิ้งเบิ้งไว้เบิ้งไว้ ดันไล่มาไล่มา นี่นี่นี่
มันคือตั้งไงแท้
โอ้ย ลัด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 
รัดตัวนี้สก้อนตัวมันเห็น
เอาไปตื้มกันก่อน
คนละโถบ่
มีสองตัวมีสองตัว อย่ามันลอยออกเฟืองอยู่นี่
ห่วย โอ้ย
ห่วย ใช่ล่ะ
บ่เห็น
โว้ยหนูเห็นเป็นตัวก้นโยนก้นโดนอยู่เว้ย ห่วยก็งึดได้เลยเนาะยายสร้าง มันมนได้หนูตอนนี้ เอาเห็นตัวหนูอยู่บ่ได้หนูเอาตาย ว่ามันลอยออกเฟื่องเฟื่องมันไหล โอ้ย ได้แล้วยังอีกตัวนั้นที่มันบ่ได้ ผมเหยียบมันตายแล้ว
ขาวแบบหัว
ผมถือผึกมันว่างั้น
โอ้ยหนูแม่ว่าว่าสีขาวสีขาว ไปไล่หนูต้องขาวเลยมึงหัน
บ่หนูต้องขาวลูกมันนี่ล่ะ
โอ้ยไม่ดีกันแค่ต้องเอารถยาง
วายุมันหมุนอยู่เนาะยังด้วย
เที่ยวเฮียไสแล้วบ่
มือไหนก็หาตะเกียวกันได้ไล่หนู หาเกี้ยวไหมบัดนี้ อืม ได้แล้วครับ เอ้ย
พอกันเลยเนาะอยู่เนาะ
ครับ มีอีกไงสร้างมีอีกเดี๋ยวจังเอาเมื่อครัว
คอยไล่ไปเรื่อยๆแล้ว
แบ่งไปน้ำ พอหนูมันมาห่มอยู่นี่มันแล้วอยู่นี่
หนูต้องขาวเพิ่นว่า แม่หนูต้องขาวบ่น่ะหนูใหญ่นี่อ่ะ หนูยังเก่าเฮา
หนูยังก็เอาตอนนี้
เอาจนหาจะได้เนาะ ได้วัดทั้งสอง
เอารถมนต์หาเอาวะนี่ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม บ๊ายบายครับ
มาแรกเขาก็เที่ยวหน้าก็แบบนี้เด้
บัว เดี๋ยวหาอันหามันได้อีก
ดอนก็ได้
หามันได้อีกก็แบ่งให้พ่อใหญ่แล้วเอาเมื่อน้ำ
นี่ท้องโตนี่กลัวอิ่มแล้วเอาจะเอาไป
วันนี้ยังไม่ได้เดี๋ยว
เราหลับไก่แล้วละปานนี่
เอาไปบ่ใหญ่เอาไป
คนยังด้วยก็อยาก